แล้วแล้วหลบไปอยู่ตรงไหนข้างในไม่ไม่ไม่รั่วใช่ไหม
มันรั่วเป็นช่องทองแล้วเพราะ
ไปไหนถึงท่อนนู้นเลยอ่ะ
ครับ ถึงข้างบนเลย
ทำของตัวเองเสร็จแล้วไปรับ
พอพอเสร็จแล้วเดี๋ยวจะขอความช่วยเหลือครับ
ด้วยข้างๆบ้านด้วย
โอเคครับนายครับเรียบร้อยครับ
เริ่มกรอบหมดแล้วกี่ปีแล้วเนี่ย
ที่ ผมเกี่ยวเลย
ไม่ไม่กี่ปีแล้วเนี่ยบ้าน
ครับรอบบ้านเลยค่ะท่านว่า
เราเรารับลมแรกเลยนะ
หลังแรกเลยครับ
ข้างหลังโดนอีกป่ะ
มีข้างๆข้างหลังไปมีรอบบ้านครับผู้ว่า
รอบบ้านเลยครับ หลังนี้เป็นหลังแรกที่
สวัสดีครับหัวหน้า
ถ่ายรูปแล้วก็ ครับผมแล้วแล้วก็นับจำนวนแผ่นแล้วเดี๋ยวเบิกกับปลัด
อีกหลังหนึ่งค่ะ
อะไรอีกอะ
ที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับผม
โอ้โดนเยอะเหมือนกันเนี่ย พาไปดูเลย
มีเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขด้วยครับเนี่ย
ดีครับดีครับ โดนเยอะไหม โดนเยอะกันนะ
เปลี่ยนเปลี่ยนไปได้
เปลี่ยนเสร็จแล้วเหรอรับหนักหนักครับ
พี่น้องเขาอยู่ผมอยู่โน่นผม
ตกไปอีกนิดหนักไม่ใหญ่เลย อ่ะ ใหญ่นะ อยู่กันสองพี่น้องเลยเนาะ พึ่งพาอาศัยกันได้ครับ เดี๋ยวบอลหลบไปนอนนอกนู้น
น้ำมันเข้าบ้าน
ลูกลูกยายมาให้
อ๋อลูกอยู่บ้านนี้ใช่ไหม
ลูกยายมาให้ ลุงยายไหนไหวแล้วลุงลุงตามหนีด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูว่า